น้าสีบอกว่า ฉันมา
ตรงนี้ตะไคร่เยอะนะ เยอะตะไคร่เยอะลื่นมาก
เอางี้ไหม
เอาละครับ
นั่งรถไปเดี๋ยวหนูจ่ายเงินให้
เอาละครับ แล้ววันนี้เราก็ได้อยู่ที่ที่เกาะเสม็ด
วูวูวูโอ๊ยแล้วจะเบียดทำไมเนี่ย
นี่ ตอนนี้เราจะไปหาร้านข้าวกินกันสักร้าน จะกินอะไรครับ
กินมาม่า
ก็รู้ว่ารู้พลอยทะเลร้านนั้นอะ
นะครับ เราก็กำลังเดินไปที่ร้านพลอยทะเล เป็นร้านหมูกระทะนะครับ
ไม่ใช่
อ้าว ไม่ใช่
ทำไมถ่าย
จะจำร้านนั้นได้ไหมพลอยทะเลที่มี
อันนี้
ที่มีควงไฟแบบเยอะๆอะ
อ๋อ
เออร้านนั้นแหละ
อืม เออ จบแล้วป่านนี้
มีแต่รถอะ
เพิ่ง นะ อย่า อย่ายุ่งเขาเดี๋ยวโดนตีคาเกาะ ทางก็แบบนี้นะครับ เดินไปเรื่อยๆ เพื่อไปกินข้าว
ที่อร่อย
ที่อร่อยที่สุด อ่า
ได้
เอาแล้ว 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 ลง ลงแล้ว
เรียบร้อย
ลงแล้ว เตรียมลง เรากำลังเดินลง เรากำลังเดินลงทะเลอีกแล้ว
ไปเข้าค่ายครับ
มาแล้ว
ถึงแล้วใช่ไหม
เดินลง ยังไม่ถึง
กลิ่นใครตด
กระโดด ดูก่อน ดูคนกระโดดก่อน
พี่หวานกระโดดเลย ไม่โดดละ
พี่พี่แบงค์เหยียบขาพี่หวานหักแล้ว ก็จะโดดลงมาอีก
ไป เรา
ทะเลน้องทะเล
walk walk walk
เดินต่อไปกันเลย
นี่นะครับ เราก็ได้มาเดินริมทะเลแล้ว รู้สึก รู้สึกไงบ้างครับที่กำลัง เรากำลังไปกินข้าว
รู้สึกว่า
เดินทางไกลแบบนี้
เหมือนเราลูกเสือค่ะ รู้สึกเดินทางไกลอะค่ะ
อ๋อรู้สึกเหมือนเราอยู่ค่ายลูกเสือใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อ เราคิดขากลับหรือยังว่าเราสนุกไหมขากลับเนี่ย
เอ่อ ก็น่าจะสนุกอะค่ะ
อ๋อ ความหิวโซของแต่ละคน ดู สนุกไหมครับ เป็นไงบ้างครับ ความรู้สึก เป็นไงบ้าง
ขอสอบถามหน่อยค่ะ
<laughs>
สอบถามความรู้สึกนะคะว่าเป็นยังไงบ้างตอนที่มาค่ะ
เออ อืม อืม
ส่องไฟแล้วมาเลย
อืม
อันดาขึ้นไงอ่ะ
เขารู้สึกรู้สึกรู้สึกยังไงบ้างครับ
เพื่อนตรงนี้ รู้สึกไงบ้างใน
จะไปกินมาม่าดิ
รู้สึกไงบ้างคะ รู้สึกว่าเดินมาเลยใช่ค่ะ
อ๋อ นี่สัมภาษณ์เหรอคะ ถึงว่าถึงหรือยังคะเนี่ย
จะถ่ายลงยูทูบค่ะ
สัมภาษณ์นี้สัมภาษณ์นี่หิวยังครับ
หิวแล้วครับตอนนี้เราเดิน
หิวแล้ว
ตอนแรกก็ไม่หิวอ่ะเดินไปเดินมาหิวตอนแรกไม่หิวค่ะ
หาร้านที่ดีที่สุดของเสม็ดนะครับ
เดินไปเดินมาหิว
ดูร้านนี้นะครับไม่มีคน
อืม
รู้สึกยังไงบ้างกับการเดินมา
ไม่เขา private
รู้สึกไง
เฮ้ยใครอาบน้ำแล้วอย่าไปลุยเลย ได้
หัวข้ามได้แล้วนะ โอเคอยากค่ะ
<laughs>
อันนี้ก็คือการเดิน คิดถึงกางเกงเลยจะ
นี่ moment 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 เฮ้ยเฮ้ย คิมิโนโตะ
นู่นน่ะ มันเยอะแล้วจะมารอ
หิวไหมคะ
สุดๆค่ะ
เอาความจริงไหมคะ
หิวไหมคะ
สุดครับเราจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเปิดไฟ
สุดครับเราจะมารายการสถานการณ์ตอนนี้นะคะนะคะ ตอนนี้คือโต๊ะเต็มมากเลยค่ะ <laughs> โอ๊ยเอาผมคิมตาสถานการณ์ตอนนี้โต๊ะเต็มมากเลยค่ะ ไม่มีโต๊ะนั่งเลยค่ะเราทำยังไงดีนะคะ ช่วยหาโต๊ะหน่อยค่ะขอบคุณค่ะค่ะครับ รายการสถานการณ์นะคะ
โอ้ยรายงานมันรายงานไปได้ยังไงวะเนี่ย
รายการค่ะรายงานตัวว่าหิวหรือไม่หิวคะ
สปอตไลท์ไง รู้จักสปอตไลท์ไหม
หิวค่ะหิวมาก
you know spotlight
สวยอะจันเดย์สวยสวย
สวยสวยสะบัด
หันซ้ายหน่อยหันซ้ายหน่อยสวย
สวยสะบัด สวย สวยมาก สวยสะบัด
วันนี้พอแล้ว อันนี้อยากออกยูทูบเบอร์ช่องดังนานๆเนี่ย
จบ
ไม่เห็นหน้าเลยไม่รู้ว่าใคร
แล้วเราก็ได้โต๊ะแล้วนะครับ
อะไรกัน ไทย
ติดเวทีเลย ได้โต๊ะแล้ว
ไอแอร์
โอ้กระเด็นมาถึงนี่เลยอะ โอ้ กระเด็นไกลมาก
Yes, time to Thank you very much. Thank you, thank you. ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ありがとうございます 감사합니다. Merci beaucoup. Thank you, gracias, tack så mycket.
เรียบร้อย จบ
ขอบใจละเลยชีจะ
อิ่มไหม อิ่มไหมเป็นไง อาหารเป็นไง
อร่อย
แล้วการโชว์แสดงเป็นไงบ้าง
ดี
ดีเหรอ ชอบเหรอ
นะ ห้ามถ่ายนะคะ ขอความใจที่ให้นักแสดง
นิดนึงค่ะห้ามถ่ายค่ะไม่เอาค่ะ ไม่เอาไม่ถ่าย
แต่เดินเข้าหากล้องนะ
ไม่ถ่ายค่ะไม่เอาไม่ถ่าย
ไม่หายเท่ากับเดินเข้าหากล้อง
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่เอา อย่าถ่าย
วันนี้อยากออกช่องดังเนี่ยเดินหน้าหน้าแช่กล้องอยู่นะ
อย่าถ่าย อย่าถ่ายนะคะไม่ขอความ privacy ให้นักแสดง
หมุนหมุนจะสุดจะสุดทางละจะสุดทางละ
พี่หวานอ่ะ
ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วเรากำลังจะกลับ กลับที่พักนะ กลับไปทำอะไรต่อ
กลับไปเล่น
ทะเลมีแต่ความมืด
แล้วอีกอันหนึ่งอ่ะเอา
เขาเอาไปหมดแล้ว
ใครไปหมด
นี่ดูดูถ่าย เขาข้าม
ใครไปหมดแล้วอ่ะ
ดูถ่ายเขาข้ามกัน ปึ๊บ
อยากโดดอ่ะ ไป
ระวังระวัง
หาไปฝั่งนู้น
ตึกก้อนหิน
ระวังหิน นี่ดูทางทางกลับ
เรื่องของ
นี่นี่ได้อยู่นี่ได้อยู่ เดี๋ยวตอนหินเราจะ เราจะถ่ายไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวตอนหินเราจะบู๊อีกทีนึงเฮ้ยเราต้องกระโดดอีกแล้ว
นะ แต่เราต้องกระโดดกระโดด
โดดได้เปล่า เฮ้ยโดดดีๆนะ
อุ้ยใหญ่กว่านี้อู้ เนี่ยตรงนี้
ตอนมันต้องขึ้นถนนแล้วนะ
ถ่าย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 นะถ่าย
แมวแมวแมว
ซอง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 
รวบไปเดี๋ยว
ขนาดของตัวเองหายแล้วยังโมโหอยู่
ชีไรดีฮอชีชอบผู้ชาย
แต่
ใครใครมีไฟ
ไปดิ
ใครมีแฟลชใครมีแฟลชซองอีก
ใครมีแฟน
ไม่ขึ้นแล้วถ่ายรูปหน่อยป่ะถ่ายรูปหน่อย
ไม่มีใครกล้านั่งถ่ายเลย
เฮ้ยสวยอ่ะ
เปียกแตะเลยแม่
เท่อยู่นะถ่าย
เฮ้ยเปียกมา
ไม่ตอนคืนนะนั่งคนเดียวผมว่าเท่อยู่นะ
เออ
แบบคนเดินผ่านมาเอาใส่ชุดสีขาว
เรียกว่าเท่ถูกปะ มีลูกเหมือนจะด่า ถ้าพี่หวานมีลูกแล้วแล้วมีลูกเด็กๆตัวเล็กๆอ่ะ มาเดินแบบนี้พี่หวานด่ามัน เล็กเท่าน้องชายอย่างเงี้ย
ด่าใคร
อุ้ยมีปลาอยู่ในน้ำด้วย
ด่าพี่ต๊อบ
ดูดิดูดิดูดิ
อย่างนี้มันอันตรายรู้เปล่าเดินนี้ จะไปเจอเจออะไรก็ไม่รู้ เกือบขาดเกือบขาด ระวังเกือบ
เต้นตรงนี้
น้าสีบอกว่า ฉันมา มา มา
โอ้เจ็บ
ไปแล้ว
โอ้เจ็บ
ไปคู่เลย
พอลุกลุกได้ไหม
พี่น่าแพนกล้องมาข้างหลังเราพี่ต่อเมื่อกี้เนี่ย
เออ
โอ้เจ็บ ขาข้างนี้
ได้แผลแน่ผมว่าเลย
เกิดอุบัติเหตุ
ถลอกถลอกไม่ถึงกับมีเลือดหรอก
อ่ะ
ดูดิไอ้ตีไม่ใช่เรื่องถามไอ้ตีคนล้มไอ้ตี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เจ็บเท้า
เดี๋ยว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 นี้พี่เดี๋ยวไปล้างไปล้างที่นู่น
พี่จับอยู่ ตัวล้มไป เนี่ย ไป ลื่นลื่น ล้ม ตรงนี้ตะไคร่เยอะนะ เยอะตะไคร่เยอะลื่นมาก
ไอ้ไอ้หวายเหยียบทรายมาเลยเหยียบทรายอย่าเหยียบหินเหยียบทราย
โอ๊ยเปียกทั้งตัวอาบน้ำใหม่
โอ้ยเปลี่ยนชุด
หวานดูขาหวานเลย
ไหน
ดู ดูดูข้างๆดูข้าง
โอ้ยพอกันเลย
ไหนพี่หวานดูหน่อย
เจ็บไหม
ดูดิ
ๆหวานกดดี
ร้านนี้อะไรเนี่ย
กดดีกดกด
เกงขาดกางเกงขาด เกงขาดเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โคนโคน
ก็ก็รู้แล้ว
มามาขี่หลังขี่หลัง
แมวไม่เป็นไรเดินได้เลย
เจ็บหน้าโอ้ยเจ็บขา
บาดเจ็บ
เอาเกงขาดเอา
ยูยูทูบเบอร์วันนี้
กางเกงขาด
เย่บาดเจ็บสามนาย
กางเกงขาดดูดูกางเกงขาดเนี่ย
ไหน ไหน
ตรงไหนไม่รู้อะแต่กางเกงขาดแน่
กำลังเดินคุยมากันดาดีๆฮะ จับมือกัน จับมือกันด้วยนะ
วืดอ่ะ
เดินจับมือกันเนี่ย
คือเอาง่ายคือหายตัว
แล้วล้มเนี่ยก็ล้มไปด้วยกันเลย
ไปที่ไม่เจอใครเลย
คู่นี้นะครับล้ม
โอเค
<laughs>
จะสุดด้วย
ปลอดภัยนะครับ
น้องคนนี้มาใส่เดรสกระโปรงสั้นน่ะ อย่าไปบอกใคร